ขอขอบคุณเพจผู้แปลด้วยนะลิงก์ของเพจผู้แปลแปะไว้ใต้คลิปอ่ะแล้วก็สำหรับใครยังไม่ได้ดูเรื่องใหม่ภายในช่องอย่าลืมเข้าไปดูด้วยนะเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าบุตรผู้สุรุ่ยสุร่ายกับระบบอัจฉริยะในต่างโลกเรื่องนี้สนุกมากพระเอกรู้ทันคนฉลาดเหลี่ยมลองเข้าไปดูกันเรื่องนี้สนุกมากพระเอกโคตรรวยแถมยังฉลาดอีกสนุกมาก สำหรับเรื่องนี้ระบบพ่อค้าสุดแกร่งแห่งโลกที่ล่มสลายใครยังไม่ได้ดูอย่าลืมเข้าไปดูกันนะเรื่องนี้สนุกมากเรื่องนี้แอดชอบแอดชอบอ่ามีระบบเป็นแนววันสิ้นโลกเป็นพ่อค้าแบบของที่แบบไม่มีในวันสิ้นโลกอ่ะอ่าแล้วก็อีกเรื่องนึงเกิดใหม่ครั้งที่หนึ่งร้อยไม่ต้องฝึกข้าก็ไร้เทียมทานเรื่องนี้ลงไปได้สักพักแล้วใครยังไม่ได้ดูอย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยอ่าแล้วก็สำหรับพรุ่งนี้มีมังงะอีกเรื่องหนึ่งที่จะลงภายในวันพรุ่งนี้เรื่องใหม่ชื่อเรื่องว่าจักรพรรดิไร้พ่ายแห่งวิหารเทียนหลี่อ่านี้เป็นตอนต่อนะมีอ่าเป็นคลิปรวมตอนรวมกับตอนใหม่สิบเอ็ดถึงล่าสุดใครยังไม่ได้ดูอย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยเรื่องนี้พระเอกคือแบบโหดเด็ดขาดมากโอเคถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ไปรับชมกันเลย
ข้าจะไม่ปล่อยให้ใครรอดออกไปได้เด็ดขาด
การเปลี่ยนรูปลักษณ์ของตำนานกู้จะมีอะไรเปลี่ยนไปไหมคะ
เขาปล่อยให้จิตสำนึกถูกสัตว์เลี้ยงสงครามเป็นผู้ชี้นำตอนนี้เลยอยู่ในรูปลักษณ์ของอสูร ด้วยสถานะนี้พลังต่อสู้จะเพิ่มขึ้นไปอีกแต่จะไม่สามารถแยกความต่างระหว่างมิตรและศัตรูได้ ผู้ซื่อผิงกำลังวางแผนที่จะสังหารพวกเราแล้วจริงๆ
ตำนานหยวนดูเหมือนว่าพวกเราจะทำได้แค่ผนึกกำลังกันเท่านั้นแล้วนะ
เจ้าเด็กเหลือขอไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหลิงเอ๋อถึงเริ่มไม่เชื่อฟังข้าเรื่อยๆแบบนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ปรากฏว่าได้รับการชี้แนะแย่ๆมาจากเจ้านี่เอง
เหอใช่เหรอฉันคิดว่ามันถึงวัยต่อต้านที่มาช้าเกินไปแล้วตั้งหาก
หืม
ทักษะเทพจำแลงระดับที่เก้าปราการเหล็กแห่งทวยเทพ สุวรรณมังกรสวรรค์แห่งต้าเหยียนเสริมความแข็งแกร่งทั้งหมดของแกไปไว้ที่ปราการเหล็กซะ ตอนนี้ไม่มีเวลาให้ลังเลแล้วสัตว์เลี้ยงสงครามของฉันกำลังต่อต้านด้วยพลังทั้งหมดเดาว่ามันน่าจะถ่วงเวลาไว้ได้แค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นจะสอนทักษะลับร่วมกายาให้ฉันหรือจะปล่อยให้เป็นส่วนหนึ่งในสายโลหิตจากเขา เลือกมา
หน่อย ช่างน่าหงุดหงิดยิ่งนัก เฮ้ยแล้วข้าจะมาคิดบัญชีกับเจ้าภายหลัง เอานี่รับนี่ไปซะสิมันคืออุปกรณ์ฝึกฝนทักษะลับร่วมกายาระดับตำนานติดไว้กลางหน้าผากใช้เวลาไม่ถึงครึ่งวินาทีขั้วไฟฟ้าชีวภาพจะส่งข้อมูลทั้งหมดลงสู่ทะเลแห่งจิตสำนึกของเจ้าเอง
เฮ้ล้ำขนาดนั้นเลยฉันยังหาทางคิดว่าจะซื้อเวลาต่อไปยังไงดีอยู่เลย
อะไรเจ้ายังอยากจะให้ข้าสอนทุกวิชาทุกกระบวนท่าอยู่อีกเหรอ
เอ๊ะ เฮ้
โย ฮ่า เนาะไหน อ๋อ
หลังจากที่เขากลายเป็นอสูรความสามารถในการกัดกร่อนก็วิวัฒนาการไปเป็นลักษณะเฉพาะอย่างวับเนี่ยนะ ไม่ดีแล้วมือที่ขาดไปของหยวนเทียนเฉินกำลังถืออุปกรณ์ฝึกฝนทักษะอยู่ ถ้ามันปนเปื้อนขึ้นมา ย่อ ย่อ รับไว้ได้แล้ว
เอามาซะอุปกรณ์ฝึกฝนทักษะอะไรนั้นเอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้
โอ้โอ้
หลิงเอ๋อ หืม
เอานี่รับไปสิ
อืม
แบบนี้นี่เอง เข้าใจแล้ว รวมกายา ใส่ไปแล้ว
เจ้าโง่หมดกันกล้าได้อย่างไรเจ้ากล้าใช้มือสัมผัสมันโดยตรงได้อย่างไร มันคือคมดาบแห่งจักรพรรดิสมุทรของกูซือผิงเฉียวนะ โอ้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  จงตายไปซะ
การโจมตีของแกมันมีแค่นี้เองเหรอ
ว่ายังไงเนาะ
ต่อไปก็ เป็นตาของฉันแล้ว
โอ้ มันยังไม่จบ
ปล่อยฉันไปเถอะนายไม่มีทางรับมือกับเขาได้หรอก ไม่ต้องกลัวลืมตาขึ้นมาเถอะ เออเออ สกัดเอาไว้ได้งั้นหรอ พลังกัดกร่อนของตำนานกู้จากคมดาบแห่งจักรพรรดิสมุทรถูกสกัดเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์จากพลังที่ปล่อยออกมาจากซูผิง พลังนี้ทั้งบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์เผยออกมาราวกับผู้ที่อยู่เหนือสุดอันสง่างามช่างคุ้นเคยมากจริงๆ ใช่จริงด้วยฉันจำได้แล้วราชันมังกรที่แท้จริงแห่งต้าเหยียนเป็นราชันมังกรเฒ่าในดินแดนแห่งความลับนั้น
โย
เลือดของมังกรมีผลในการยับยั้งและปราบปรามปีศาจร้ายมาโดยตลอดและเผ่าของราชันมังกรเฒ่าก็นับว่าเป็นผู้นำในหมู่มังกรด้วย นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมสู้ผิงถึงเป็นแค่สิ่งที่แค่หลีกเลี่ยงที่จะตามไม่ทันแต่ตอนนี้เขากลับแข็งแกร่งมั่นคงราวกับภูเขาไทซานมากไปกว่านั้นแล้วหรอ
อะอะไร
อ่อนแอเกินไป ย่อ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้
เยี่ยมไปเลยเขาสลบไปแล้วพวกเราจะได้หยุดกันสักที อืมฉันเข้าใจที่เธอจะสื่อช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้การต้องสูญเสียตำนานใครสักคนไปมันจะทำให้พลังต่อสู้โดยรวมของมนุษยชาติอ่อนแอลงไปกันเถอะไปพาปู่ของเธอกลับเมืองฐานไปรักษาตัวก่อน ก่อนอื่นนายช่วยวางฉันลงก่อนได้ไหมนี่มันน่าอายชะมัดเลย
นั่นมัน กูซื้อผิงเจ้าบ้าไปแล้วงั้นหรือหยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้
หืม ความผันผวนของพลังแห่งดวงดาวนี้แตกต่างจากพลังก่อนหน้านี้ของเขาอย่างสิ้นเชิงเลย อสูรมังกรเทียนเพลิงม่วงพลานพาพวกเขาหลบออกไปให้ไกลไม่ให้ได้รับผลกระทบพวกนี้ซะ สะซูผิงนายคิดจะทำอะไรกัน ก็ต้องไปสู้กับเขาใหม่นะสิ ฉันยังไม่ได้ลองพลังต่อสู้ของสถานะใหม่นี้เลย
โย
มา มาเลย ในที่สุดก็สามารถกระตุ้นพลังของสายเลือดมังกรที่แท้จริงแห่งต้าเหยียนได้อย่างเต็มที่สักที โย
โย โย
โย หมัดจำนนปีศาจมังกรที่แท้จริงแห่งต้าเหยียนสยบต่อฉัน
โอ้โอ้ ยังยังไม่พอต้องการมากกว่านี้
หืม
โอ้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 ตายไปซะ
อึก พลังแห่งดวงดาวของคนคนนี้อยู่ๆก็ไม่มีที่สิ้นสุดไม่ว่าจะใช้ไปเท่าไหร่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเลย นี่มันอาจจะเป็นเพราะพลังพิเศษที่มาจากค่ายกลของภูเขาหัวโล้นนี้
น่าด้านจริงๆนะผู้ซื้อผิง อารักษ์ค่ายกลไม่สำเร็จแล้วยังใช้เพื่อการส่วนตัวอีก
ยังมีคนอื่นอีกงั้นเหรอ
สู่ผิงรีบออกมาจากที่นั่นซะกลไกปิดล้อมขั้นสุดท้ายของหอคอยสูงสุดกำลังจะเปิดใช้งานแม้แต่ฐานการบ่มเพาะเขตแดนห่วงสุญญตาก็สามารถสลายไปได้ในทันที ไม่ ฉันไม่ได้ใช้เพื่อการส่วนตัวชายชราคนนี้เพียงต้องการกำจัดภัยคุกคามไม่ข้าไม่ได้ใช้เอื้อ
หอคอยสูงสุด พวกเขาทำงานให้ด้วยความจงรักภักดีแต่สุดท้ายก็มาลงเอยแบบนี้องค์กรที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเขาทำงานกันแบบนี้เองงั้นเหรอ หยวนเทียนเฉินอธิบายเกี่ยวกับภูเขาหัวโล้นนี่ทีค่ายกลนี้มันใช้ทำอะไรกันแน่
เรื่องนั้นไม่แน่ใจเหมือนกันมันคือค่ายกลที่โลกคนรุ่นก่อนๆวางเอาไว้ข้ามีหน้าที่เพียงการรับผิดชอบอารักษ์ค่ายกลของอนุทวีปเท่านั้น
ได้ยินมาว่าเมื่อก่อนนายเป็นปรมาจารย์ค่ายกลไม่ใช่งั้นเหรอแค่การอารักขามันจะไม่ง่ายไปหน่อยไหม
ข้าสามารถพูดได้แค่นี้ที่เหลือเจ้าสามารถไปถามหอคอยสูงสุดได้ด้วยตนเอง
ปู่คะ ไปถามหอคอยสูงสุดด้วยตัวเองงั้นเหรอ ฝากข้อความถังรูเหยียนนี่ฉันเองรีบกลับหลงเจียงแล้วมารวมตัวกับฉันซะ